เออออย เรามีเรื่องอะไรจะบอกอะ เราลืมไปว่าเรามีเรื่องจะเล่าให้แกฟังด้วยแหละ เออเออ จริงเหรอ อืม เรารู้แล้วนะเจไม่ได้ปล่อยข่าวเรื่องเรา และเราก็รู้แล้วด้วยว่าใครทำ ก็แกไง แกเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา เฮ้ย พูดอะไรอ่ะ เออ เราไม่ได้ทำ เหรอ ไม่เป็นไร แล้วเราอ่ะ ยังมีอีกเรื่องหน่อยนะ เรา เรา เราไปรู้มาก่อนว่า ปีก่อน แกนั่นแหละปลอมตัวเป็นพี่สไป ทำให้พี่เขาถูกแทง พี่เขาเลยเข้าโรงพยาบาลอะ และแกก็ไปเยี่ยมพี่เขาอะอยู่เลยใช่ปะ และแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะเว้ยออย ที่เราไปรู้มา เธอบอกว่าเธอเป็นคนต่างจังหวัดใช่ปะ อืม ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ แกบอกว่าแกเหงา ที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวใช่ปะ ที่จริงแล้วบ้านแกเป็นร้านขายยาใช่ปะ และอยู่ในกรุงเทพด้วย ตลกดีเนอะ ไม่รู้ว่าแกบ้า หรือเรากันแน่ที่โง่เชื่อคำโกหกแกได้ลงอ่ะ แกโกหกทำไม ตอบดิ ตอบมาดิวะ ตอบมาดิ ว่าแกโกหกเราทำไม พูดดิ โกหกเก่งดีนะไม่ใช่เหรอ จะกินยาเหรอ จะกินยาเหรอ จะกินยาใช่ปะ แม่ง ยาแม่งยังปลอมเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีลืมนิดนึงอาจมีลงนิดนึงคือจะไม่ค่อยจะได้ ถ้าผู้สั่งก็ต้องขออภัยนะคะ บางครั้งกดแล้วมันแบบหลุดไงนะคะ ต้องขออภัยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย